สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Moonly สะใภ้ Malaysia นะคะ วันนี้ Moonly อยากกินผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาหั่นเต้าหู้ก่อนนะคะ เต้าหู้แล้วก็มาทอดนะคะ หั่นเต้าหู้ก่อนเด้อพี่น้อง หั่นเต้าหู้แล้วเราก็ไปทอดกันนะคะ หั่นบางๆเด้อ แล้วเราก็ไปทอดให้ให้เนื้อมันเหลือง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปเลย ทอด คลุกแป้งนิดนึงนะคะ ไม่ให้ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ แป้งข้าวโพด อืม คลุกแป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ ก็จะทอดง่ายๆเด้อพี่น้อง ร้อนไว ได้แล้วเด้อ โอเค ทอดอีกทอดอีก ทอด สองก้อนเลย อัน ลูกชายมันจะชอบกินมากเลยนะ ผัดถั่วงอกนะ ผัดถั่วงอกใส่หมู ชอบชอบ ทอดสองเซต โอเคเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะคะถั่วงอก เดี๋ยวเราใส่แป้งข้าวโพด ให้หมูนุ่มนะคะ ใส่แป้งข้าวโพด คลุกเข้าไปเลยมือ Moonly สะอาดแล้วนะคะล้างมือแล้วเด้อ คลุกเข้าไป นี่ ให้หมูนุ่มนะคะเวลาเราผัด เวลาเรากินรสชาติจะ หมูจะนุ่ม ค่ะได้ผัดกันเลย แก๊ส ใส่น้ำมันหมูเด้อ Moonly ใช้น้ำมันหมูนะคะน้ำมันหมูที่ Moonly เจียวเก็บไว้ นี่น้ำมันหมูจะหอมกว่าอร่อยกว่านะคะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปเลยเด้อ ผัดกระเทียมให้หอม โอ้ ผัดเนื้อหมูให้หอมก่อนเด้อเพื่อน เอ้ใส่ซอสซอสซอสหวานนะคะเพื่อน ซอสหวาน ซีอิ๊วขาว Moonly หมด ใส่ซอส หอยกับ ซอสดำซอสหวาน ไม่เป็นไรก็อร่อยที่เก่านะคะเพื่อนๆสุกดีแล้วก็ใส่ถั่วงอก อืมเดี๋ยวถั่วงอกก็ยุบแล้วเพื่อน ใส่รสดี ใส่รสดีลงไปเลยเด้อ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำปลาจ้า เพิ่มซอสหอยนิดนึงนะคะ ใส่ซอสหอยอร่อยๆจ้า ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ ผัดโอเล่โอเล่ หอม หอมมากเลยเพื่อน ใส่เต้าหู้ที่เราทอดเลยเด้อ ใส่ต้นหอมเลยเด้อใส่ต้นหอมจุกๆเลย แต่ Moonly ชอบกินต้นหอม ใส่เยอะ มันจะหวานมากเลยนะเพื่อนๆ ตักใส่จานเลยพี่น้อง น่ากินมากกินกับข้าวสวยร้อนๆ เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ผัดถั่วงอกหมูสามชั้นจ้า มาค่ะมากินผัดถั่วงอกหมูสามชั้นกันเด้ออันนี้จะเป็นลุงทำเมื่อวานซุป ซุปเท้าไก่ คนจีนเรียกเกคาเกคาซุปไก่ มาค่ะมากินด้วยกันเด้อผัดถั่วงอก ไม่รอใครแล้วโมลี่กินคนเดียวเกือบทุกวันกินแล้วเพื่อนๆ ผัดถั่วงอก ง่ายๆเมนู ลูกชายมนชอบกินมาก ผัดถั่วงอกบ้าน สวดมนต์ยัง อืม ใช้น้ำมันหมูที่เราเจียวไว้นะ มันจะหอมอร่อยกว่า เอาไปทำกันดูเด้อเพื่อนๆผัดถั่วงอกใส่หมูสามชั้น หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะอยากใส่เนื้อใส่ไก่ได้หมด แล้วแต่คนชอบเด้อ โอเคนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Moonly สะใภ้ Malaysia ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ terima kasih กำเสียค่ะ บ๊ายบาย